คุณเป็นหนึ่งบอกว่าสวัสดีครับ คุณแสงแสง ลุงอนันต์ปิดหน้าปิดตา คุณแสงแสงดอกไม้สวยมากค่ะ สวยเหมือนคนปลูกเลยใช่ไหมคะ <laughs> ลุงอนันต์บอกว่า4 ทุ่มแล้วทำไมไม่นอน <laughs> เดี๋ยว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 นอนแล้วค่ะ เดี๋ยวนอนแล้วค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนไปนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวลุงอนันต์แบบบ่นอ่ะลุงมีกล้ามขากล้ามแขนใหญ่มาก เดี๋ยวโดนแบบ หือเดี๋ยวโดนแบบศอก <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณแสงแสงคุณเป็นหนึ่งสวัสดีค่ะ คุณปรารถนาลิน คุณแสงแสงสวัสดีจ้าคุณลุงอนันต์บอกว่าโอเคโอเค yes yes โอเค จากลุงอนันต์ คุณแสงแสงบอกว่าคุณปรารถนาลินสวัสดีค่ะ คุณปรารถนาลินลุงอนันต์สวัสดีจ้า คุณแสงบอกว่า ขอบคุณค่ะ คุณตุ๊ก โอ้ยคุณแสงตุ๊กไปดูคลิปอ่ะแต่ละคลิปทำออกมาสุดยอดมาก ตุ๊กหัวเราะจนแบบท้องแข็งอ่ะทำได้ไงอ่ะทำตุ๊กทำไม่เป็นน่ะ คุณรัชยาทักทายนะคะโจเอ็ดเวิร์ด so ตุ๊กyou ready to get married? We spend our honeymoon in beautiful resort. Yes, we go honeymoon at Thailand. Thailand is so beautiful. You can go with me, okay, my friend? เขาบอกว่าอยากไปฮันนีมูนฮันนีมูนก็ฮันนีมูน โอเคค่ะ เดี๋ยวตุ๊กขอลงไลฟ์แล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋าวันนี้ตุ๊กก็เก็บผักเก็บผลไม้ได้แล้วเด้อพี่เป็นหนึ่ง หัวใจกดๆนะคะ น้องปรารถนาลิ้นดอกไม้สวยมากค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่ตุ๊กปลูกเองค่ะ มีความภูมิใจมากค่ะ ปลูกเองอะไรเองทุกอย่าง ขอบคุณเด้อจ้า <coughs> Joe Edward, okay, cool. Thailand is my love. We have Cooper Kid. Yes, <laughs> okay. <laughs> Okay, my friend. <laughs> Okay. Okay, Joe Edward. Okay. I go. I have to go. Joe Edward, you know I have one baby. You see, it's my son. Joe Edward, this is my son. You know what's he names? He name is Sippy. Sippy. He named Sippy. Joe Edward, this is my son.
ขอบคุณนะคะ โอเค ตุ๊กลงไลฟ์แล้วนะ Thank you so much. Joe Edward, love you. I love you. Yes, he beautiful. He's a Chihuahua. Yes, it's Chihuahua. This is my son. He have 1 years. Okay, I have to go. The deep, the deep, the deep, the deep. Hello, the deep. You're welcome, the deep. You're welcome. Like done with bye. Thank you so much, the deep. Thank you so much. I'm going to support you, Rainy. I'm already support you, okay? It's already. Okay, I have to go. Bye bye, bye bye, bye bye. Joe Edward, I have to go. Thank you so much. I will have Cooper Brown Chihuahua growing up. I never seen with Chihuahua. Yes. Okay, Joe Edward. พี่ป๊อป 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 สวัสดีจ้า พี่ป๊อป สวัสดีจ้า พี่ป๊อป ขอบคุณนะคะ พี่ป๊อป <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ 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 Thank you so much, everyone. Thank you and have a nice day and happy new year. ถ้าไม่ได้เจอกันอีกก็ Happy New Year นะคะ น้องแอบช้ำของพี่ขอบคุณมากๆนะคะ พี่ป๊อปขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอให้มีความสุขเด้อจ้าทุกคน บ๊ายบาย